ใครก็ได้มาช่วยสาวน้อยผู้น่าสงสารคนนี้ที ตอนกลางคืนเธอนอนหลับสนิทมาก แต่เวลาต่อมาชายชั่วร้ายปรากฏตัวในกระจก เขาต้องการทำอะไร เขาวางมือลงบนพื้น คลานช้าๆไปใต้เตียง เริ่มคลานไปที่เตียงของหญิงสาว วันต่อมา หญิงสาวพบว่าร่างกายของเธอเจ็บปวดอย่างอธิบายไม่ได้ แต่เธอกลับไม่ค่อยใส่ใจ เธอไม่รู้ว่าความเจ็บปวดเหล่านี้เป็นเพียงการเริ่มต้น เวลาเรียน ซากุระอิไม่มีสมาธิเลย ครูเรียกชื่อตามปกติ ซากุระอิมีสีหน้าตื่นตระหนก อาจารย์คะ ซากุระอิโดนแกล้งอีกแล้ว เขาลงไปดู ปรากฏว่ามีคนเทกาวลงบนที่นั่งของเธอ กาวเยอะจนตกลงพื้น ซากุระอินั่งติดเก้าอี้แล้วขยับไม่ได้ จากนั้นอาจารย์พาไปรักษาที่ห้องพยาบาล แน่ใจนะว่าจะเจอคนร้าย เขาตะโกนใส่นักเรียนทุกคนในชั้นเรียน ให้นักเรียนคว่ำหน้าลงบนโต๊ะ หวังว่าจะมีใครที่เล่นพิเรนยกมือขึ้น แต่ก็ก้มหน้าทั้งหมดยกเว้นครู ไม่มีใครยกมือ เป็นไปได้ไหมที่คนร้ายตัวจริงเป็นคนอื่น ไม่แน่นอน ทั้งหมดนี้ทำโดยไอด้าคนเดียว เขาหลงรักซากุระอิกว่าจะเป็นฮีโร่ของซากุระอิได้ เขาไม่อายที่จะหยอกล้อเธอ ทันใดนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยเธอ บ้ากว่าก็คือ แต่ละวันหลังเลิกเรียน เขาจะบุกเข้าไปในบ้านซากุระอิ รอให้ซากุระอิดื่มชาดำผสมยาอมหลับ เขาก็สามารถทำอะไรก็ตามใจชอบ วันนี้ที่นั่งของซากุระอิกลับมีกาวติดอยู่ ไอด้าตื่นตระหนก วันนี้เขาบอกด้วยความชัดเจนว่าเขายังไม่ได้ทำอะไร เขาสงสัยว่าใครเลียนแบบเขา ไม่เพียงแค่นั้น กล่องเบนโตะของซากุระอิก็กลายเป็นกล่องที่เต็มไปด้วยแมลง อาจารย์ไอด้าโมโหอย่างมาก ไม่มีใครนอกจากเขาที่กลั่นแกล้งซากุระอิได้ เขาอยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องเปลี่ยนชุด ห้องสมุด ทุกที่ที่ซากุระอิปรากฏตัว ที่ที่มีกล้องวงจรปิด เพราะอยากจับคนร้ายที่อยู่เบื้องหลัง เร็วมาก เธอโดนแกล้งอีกแล้ว เธอทำให้เป็นอ่างน้ำเย็นใส่ร่างกายในห้องน้ำ พอได้ยินข่าว ไอด้ารีบวิ่งไป ในที่สุดก็จับคนร้ายได้ แต่ยังไม่สะใจ เขาถูกคนของสภานักเรียนมาสอบสวน พวกเขายังพบกล้องที่ซ่อนอยู่ในห้องน้ำ ตายแล้ว ในใจไอด้าตื่นตระหนกมาก เพราะกล้องตัวนั้นหันมาที่หน้าของเขา แต่เมื่อประธานนักเรียนเปิดกล้อง ไอด้าโดนไซเรน ประธานนักเรียนให้ทุกคนในโรงเรียนรีบออกจากโรงเรียนไปก่อน เขาจะอยู่คนเดียวเพื่อตรวจสอบวิดีโอ ในช่วงนี้มีคนเข้ามาในห้องเรียน เห็นแต่คนยกเก้าอี้ มีคนมาทุบหัวประธานนักเรียน เลือดกระเซ็นไปทุกที่ เมื่อไอด้าไล่ล่า สิ่งที่เขาเห็นคือประธานนักเรียนล้มจมกองเอลืด กล้องถ่ายวิดีโอก็ไม่มีปีกที่จะบิน เสี่ยวเมยอนั่งอยู่บนเตียง ขู่ให้ไอด้าตาย เขาเอามือปิดปาก ไม่กล้าทำเสียงเบา แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ยังเกิดขึ้น อมยิ้มของเสี่ยวเมยอร่วงลงกับพื้น เธอก้มลงหยิบมันขึ้นมา คนสองคนเผชิญหน้าแล้วมองหน้ากัน ทั้งสองเบิกตากว้าง ไอด้าหันกลับมาทันทีและกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง แต่แปลกคือ เสี่ยวเมยอไม่ได้พูดแบบนี้กับนางเอก ตรงกันข้าม เธอเผยรอยยิ้มที่ซ่อนอยู่ วันต่อมา ไอด้าใส่หน้ากากอนามัย แกล้งว่าตัวเองเป็นหวัด อันที่จริงเขากลัวว่าเขาจะได้รับการยอมรับจากเสี่ยวเมยอ ทุกคนตกใจที่เข้าห้องเรียน เขาคิดว่าฉันรอดชีวิตไปแล้ว ใกล้จะถอดหน้ากากแล้ว ตอนเห็นเสี่ยวเมยอนั่งอยู่แถวหน้าของชั้นเรียน ขู่ไอด้าไปหนึ่งที นี่น่าสนใจกว่าถูกลอตเตอรี่อีก ครั้งแรกที่เจอหน้า เราชื่อคิไรนะสึ หลังเลิกเรียนเสี่ยวเนยอเชิญไอด้าไปที่โกดัง เธอถอดถุงเท้าออกเปลี่ยนสิ จริงเหรอ พฤติกรรมแปลกๆแบบนั้นคืออะไร ปฏิกิริยาแรกของไอด้าคือผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้ว เสี่ยวเนยอขู่เขา ถ้าเธอไม่ทำตาม ฉันก็จะบอกทุกเรื่องกับซากุระอีให้หมด แม้ว่าโกรธมาก แต่เขาก็ไม่สามารถทำตามได้ ในช่วงนี้จู่ๆนักศึกษาหญิงก็บุกเข้าไปในโกดังขู่ไอด้าจนเขาต้องวิ่งหนีกระเจิง ตกเย็น ก็ที่โกดังนั้น เสี่ยวเนยอนัดไอด้าไปที่นั่นอีกครั้ง กว่าจะเสร็จงานของวันนี้ แต่ตอนนี้ ประตูโกดังถูกเปิดโดยใครบางคน เขาเป็นลุงยาม เสี่ยวเมยอกลายเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่น่าเอ็นดูทันที วิ่งเข้าไปหาลุงยาม เธอร้องไห้และด่าว่าไอด้าในทางที่ผิด ทักษะการแสดงนี้ ใครจะสามารถโต้กลับได้ แต่จู่ๆไอด้าก็หัวเราะออกมาดังๆ เขาบอกว่าเสี่ยวเมยอ เมื่อเขาดูอย่างละเอียดแล้วคนตรงหน้านี้คือใคร ลุงยามถอดหน้ากากออก ใส่รอยยิ้มที่น่าขนลุก ตอนนี้เธอนึกถึงอาจารย์เพราะพวกเขาแกล้งเธอ ฉันสูญเสียครอบครัวและอาชีพของฉัน คือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ก็คือไอด้าที่แอบสำรวจอดีตของเสี่ยวเนยอ จากนั้นหาเหยื่อและร่วมมือกับเขา ลุงก้าวเข้าไปใกล้ๆ เสี่ยวเนยอกรีดร้องดังลั่น ไอด้าเดินออกจากโกดังอย่างมีความสุข เขาได้ทิ้งก้อนหินไว้ขวางทาง คุณกล้าที่จะเชื่อหรือไม่ สาวร่างเล็กน่ารักเป็นวิปริต เธอหลงรักอาจารย์ของเธอ สาเหตุเพราะไปเยี่ยมบ้านนักเรียน หลังจากที่ไอด้าพบว่าซากุระอีถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ใช้ชีวิตเพียงลำพัง เขาอ่อนแอทั้งกายและใจ เขาพูดกับซากุระอีว่าเขาจะอยู่ตรงนี้เสมอ จากนี้ไป เธอจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป ถ้อยคำเหล่านี้เปรียบเสมือนแสงตะวันในฤดูหนาวส่องหัวใจซากุระอิ ความรู้สึกของเธอที่มีต่อไอด้าพุ่งสูงขึ้นทันที แม้แต่ถ้าปั่นจักรยานของเขา ในตาเธอเช่นเดียวกับนโปเลียน เป็นฮีโร่ที่มาช่วยชีวิตเธอตอนที่เธอเป็นทุกข์ เช่นนั้น ความรู้สึกของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ละวันเธอพยายามเพื่อเข้าใกล้ไอดา เธอยังเทน้ำใส่ตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจและความช่วยเหลือจากไอดา เมื่อเธอรู้ว่าการกระทำของเธอถูกจับภาพไว้ได้ แล้วเธอก็ไม่มีความวิตกกังวลอะไร เธอทำร้ายประธานที่เอากล้องไป นี่มันนางเอกมืดมนชัดๆ แต่เธอไม่รู้ว่าอาจารย์ไอดาหล่อแต่ภายนอก ภายในยังเป็นวิปริตเขาแอบเข้าไปในบ้านของเธอทุกวัน ตกเย็น ไอด้าไปบ้านซากุระอีเหมือนเดิม นอนกอดซากุระอีไว้ในอ้อมแขน ตอนนี้จู่ๆซากุระอีก็ลืมตาขึ้น มองดูถ้วยชาแดงที่มียาอมหลับอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง ดูเหมือนซากุระอีลืมดื่มก่อนนอน ถึงจะทำให้เธอหลับสนิทได้ แต่เธอไม่เคยเปิดโปงไอด้า แต่รอถึงเช้าวันถัดมา มีคำถามมากมายในหัวเธอ เธออยากจะถามให้ถึงที่สุด แต่ไม่รู้จะถามที่ไหน ในชั้นเรียน เธอไม่มีทางเผชิญหน้ากับไอดา ในใจอยากให้ไอดาสารภาพกับเธอ ไอดาก็พบความผิดปกติของซากุระอิ แต่เขาไม่กล้าพอที่จะบอกเธอทุกอย่าง เขาเอากล่องชาดำผสมยาอมหลับให้เธอ กว่าซากุระอิจะกลับบ้าน ไอดาอมอยู่ใต้เตียงแล้ว แล้วช่วงนี้ซากุระอิก้มหัวมองไปที่ไอดา ไอดาตื่นตระหนก หลังจากนั้น คนสองคนนั่งตรงข้ามกัน ไอดาสารภาพรักกับซากุระอิ และสิ่งที่เขาทำกับเธอ ภาพลักษณ์ฮีโร่ของเธอก็พังทลายลง เธอแค่รู้สึกรังเกียจ เธอไล่ไอด้าออกจากบ้าน 5 ปีผ่านไป ไอด้ากลายเป็นลูกจ้างในโรงเก็บขยะ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้เจอซากุระอิอีกเลย แต่ละคืนกอดในความคิดแล้วก็หลับไป แต่ไม่รู้ว่าซากุระอิยังนอนเงียบๆอยู่ใต้เตียงของเขา อาจารย์คะ